ณิชา-ณัฐณิชารีบแจงหลังโพสต์ภาพชวนสงสัยทำแฟนๆอดห่วงไม่ได้ ณิชา-ณัฐณิชาไขข้อสงสัย หลายคนแห่เป็นห่วงโพสต์รูปชวนสงสัย ลงในอินสตาแกรมแฟนๆพากันคอมเมนต์ถาม เจ้าตัวเลยต้องไขข้อสงสัยให้ชัดๆทำเอาหลายคนเป็นห่วง พากันเข้าไปไถ่ถาม และเดากันไปต่างๆ นานาสำหรับสาวยิ้มสวย ณิชา-ณัฐณิชา นางวัฒนาวณิชขวัญใจแฟนๆที่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพชวนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น งานนี้มีคนแห่เข้าไปถามกันยกใหญ่ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสาวณิชาได้โพสต์ภาพหัวใจดวงน้อยสีดำบนพื้นสีขาว พร้อมกับแคปชั่นเป็นไอคอนเครื่องมือช่าง ลงในอินสตาแกรม @นิชา โพสต์ไปไม่นานก็มีคนมาคอมเมนต์ถามสาวณิชากันมากมายว่าเกิดอะไรขึ้น บ้างก็เดากันไปต่างๆ นานาเช่น บอกใครอะหัวใจแบบนี้คือพี่โตโน่เป็นอะไรไหมนะ และอีกมากมาย จนกระทั่งสุดท้ายณิชาไม่ปล่อยให้ต้องเป็นห่วง หรือต้องเดากันมากมาย เจ้าตัวรีบเข้ามาไขข้อสงสัย ด้วยการแก้แคปชั่น บอกชัดว่ารูปที่โพสต์นั้น รูปคั่นงับ ก็คือลงรูปนี้คั่นรูปเก่ากับรูปใหม่ ที่จะโพสต์นั่นเอง เอาเป็นว่าไม่มีอะไรดราม่าจบปิ๊ง ขอขอบคุณภาพณิชา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ